คลิปนี้นะคะเราจะมาทำในส่วนของ e-book Sudoku Sudoku ก็คือเกม9คูณ9ช่องเนาะเป็นเกมตัวเลขหรือจะใส่สัญลักษณ์เป็นรูปสัตว์รูปผลไม้อะไรนี้ได้หมดเลยตามที่เรา create นะคะแต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวจินจะสอน basic แล้วกันนะคะในส่วนของการทำที่มันเป็น Sudoku แบบตัวเลข โดยการใช้นะคะ Chat GPT นะ Chat GPT แบบนี้นะคะเป็นผู้ช่วยในการคิดเกมแล้วก็เฉลยนะคะ เพราะว่าเราจะมานั่งลงตัวเลขเองอันนั้นก็คงปวดหัวหน้าดูนะคะ ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนเนาะอันนี้ให้ AI ช่วยทำเลยนะคะ วิธีการก็คือเข้ามาที่ Chat GPT ถ้ายังไม่สมัครไปสมัคร Chat GPT ก่อนนะคะ พิมพ์คำว่า Chat GPT แบบนี้ที่ Google นะคะ แล้วก็เลือก chatgpt.com นะสังเกตคำว่า .com แบบนี้นะคะแล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะพอคลิกเข้ามาแล้วสำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้วเคยใช้งานจะเป็นหน้าตาลักษณะแบบของจินนะคะ ก็ถ้ายังไม่ขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะคะโอเคนะพอมาแบบนี้ปุ๊บนะคะก็จะมีช่องตรงนี้เป็นช่องคำถามเนาะรู้กันนะคะ ก็ถามไปเลยแต่เวลาที่จะถามนะคะ อย่าลืมนะคะทำให้ AI อะรู้จักสิ่งที่เราอยากจะทำด้วยเหมือนเราคุยกับคนนี่แหละ บางทีเราคิดอยู่ในหัวนะคะแล้วออกอธิบายออกมาไม่หมดนะถามมาแค่เป็นคำถามสั้นๆ บางทีคนตอบก็ไม่รู้จะตอบอะไรเหมือนกันหรือไม่ก็ตอบไม่ตรงคำถาม AI ก็เป็นเหมือนกันนะคะฉะนั้นก่อนจะถามนะอย่างจินอะจินไม่ได้ทำงาน Sudoku โดยตรงนะจินก็จะถามเขาว่านะคะอ่า คุณรู้จัก Sudoku ไหม อ่านะคะพิมพ์ให้เขาแบบนี้ก่อน Sudoku นะคะ อ่าไหม ถ้า จินจะให้คุณช่วยทำเกม Sudoku ทำเกมเนาะ อ่า จะให้คุณช่วย ออกแบบ ทำเกม พร้อมเฉลย อ่า จะได้ไหม อ่าอันนี้ถามเขาก่อนนะคะแบบนี้ก่อนนะทำให้เขารู้จักก่อนนะว่าเราจะทำอะไรแล้วเขารู้จักหรือเปล่านะแล้วเราเช็คข้อมูลก่อนนะคะ เช็คว่า AI อะเขาตอบมาในสิ่งที่เราอยากจะได้หรือเปล่าเขารู้เรื่องหรือเปล่าเอาง่ายๆหรือว่ามั่วนิ่มนะเพราะบางข้อมูลเขาก็จะมั่วมาให้เรานะคะ อ่าฉะนั้นเราก็ถามให้เขารู้จักก่อนนะคะของจินจะช้านิดนึงนะเพราะจินใช้งานฟรีเนี่ย ของ ChatGPT มาเยอะมากนะคะ เปิดมาตั้งแต่เขาเริ่มเวอร์ชั่นเก่าๆ แล้วก็ยาวมาเลย ใช้งานเยอะมากนะคะ จนเขาขึ้นว่าหน่วยความจำที่บันทึกไว้เต็มแล้ว <laughs> แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะอะอันนี้รอก่อนนะ รอก่อนนะคะ เขากำลังวิเคราะห์อยู่นะ พอดีถามยาวไปนิดนึง ถามสองคำถามเลย ทั้งรู้จักไหม แล้วก็ถ้าจะให้เริ่มทำทำได้ไหม ลองดูว่าเขาจะตอบแบบไหนมานะคะ รอก่อนนะ อ่ามาแล้วนะคะเห็นไหมคะเขาก็ตอบมาเราก็เช็คข้อมูลก่อนค่ะว่าถูกต้องหรือเปล่า นะคะเห็นไหมตัวนี้เขาแบบจัดเป็นไฟล์ Excel มาให้เลยซึ่งไฟล์ Excel นี่แหละที่จินอยากจะให้ พี่นะคะสั่งให้เขาทำให้ถ้าบางทีเราถามแล้วเขาไม่ตอบมาเป็นแบบไฟล์ Excel แบบนี้นะนะคะให้พี่บอกเขาว่าโอเคนะทำเป็นไฟล์ Excel ให้หน่อยอันนี้เขาทำให้ห้าเกมเนาะอะเดี๋ยวจินจะลองสั่งอีกทีหนึ่งนะคะสมมติว่าเขาไม่ได้ตอบในส่วนของที่อยากให้แบบดาวน์โหลด Excel แบบนี้มาให้นะจินจะให้เขาทำเลยโอเคนะคะจินบอกโอเคก่อน โอเค เยี่ยมเลยนะคะ ช่วย ทำเกม อะสมมุติเราจะเอาสัก20 เกมเนาะ อ่า Sudoku อ่า แบบตาราง Excel นะคะ Excel อันนี้อะไรโผล่มาเดี๋ยวนะ Excel ให้ ให้หน่อย สัก20 เกม พร้อมเฉลยนะคะ อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวมาลองดูกันเอา20 เกมเลยนะ แบบนี้นะคะอันนี้คือขั้นตอนของการ ให้ AI ช่วยคิดเกมและทำโจทย์เกมก่อน นะคะพอเราได้เกมจากตรงนี้เราก็จะเอาเฉลยเอาเกมเนี่ยค่ะไปลงที่ Canva เพื่อทำเป็นรูปเล่ม e-book ซึ่ง e-book รูปเล่มของเขาที่มีก็จะมีปก นะคะมีคำนำมีสารบัญ นะคะแล้วก็มี เนื้อหาแล้วก็ปกหลังถูกไหมคะธรรมชาติเป็นแบบนั้นฉะนั้นเวลาที่เราทำเกม Sudoku อะค่ะ พี่ก็สามารถออกแบบได้เลยให้มันน่าสนใจเหมือนที่จินทำเป็นตัวอย่างให้พี่ไปเล่มหนึ่งอาจินก็จะมีปก นะคะแล้วก็ มีคำนำคำนำแล้วก็เขียนคำนำของเราไปนะคะแล้วเราก็จะมีแบบสอนด้วยเป็นบทที่หนึ่งนะคะสอนเอยสารบัญมีสารบัญบทที่หนึ่งสอนหรืออธิบายเกี่ยวกับ Sudoku นะมันมีประโยชน์อะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะบทที่สองนะคะก็เป็นลักษณะวิธีการเล่นหรืออะไรก็ว่าไปนะบทที่สามก็เป็นเกมบทที่สี่ก็เป็นเฉลยแบบนี้นะคะ อะนี่นะคะได้มาแล้วนี่คือ ขั้นตอนในการสั่ง นะคะหรือว่าใช้งาน AI นะให้ทำเกม Sudoku ให้เราเขาจะได้เป็นแบบนี้มานะคะเดี๋ยวเราจะคลิกไปดูกัน หรือทำอย่างอื่นก็ได้นะคะทำอย่างอื่นก็ได้ที่ทำให้เขานะคะ ออกแบบงานให้เราแต่สำคัญคือก่อนที่จะให้เขาออกแบบงานให้เราตรงนี้นะคะคุณรู้จักจุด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 ไหมนะคะต้อง train เขาก่อนถามเขาก่อนนะคะแล้วค่อยๆสั่งถ้าบางทีเราได้ยังไม่ตรงกับคำสั่งเราก็มาลองดูตรงนี้ค่ะว่าเขาเสนออะไรมาให้เราบ้างแล้วตรงกับที่เราอยากจะได้ไหมเพราะบางทีไอเดียเราก็คิดไม่ถึงนะอย่างเช่นอย่างเงี้ย จินอยากให้ปรับเพิ่มหรือใส่โลโก้จัดฟอนต์เลยไหม เป็นเส้นตารางอย่างสวยเลยไหมอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ไม่เอาจินจะเอาไปทำเองนะมันเสียเวลา แต่ถ้าอยากจะลองก็ทำดูค่ะไม่มีอะไรเสียหายเนาะนะคะอะโอเคนะคะ อันนี้สำหรับการ train AI ให้ทำเกม Sudoku นะคะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันคลิปต่อไปก็คือการเอาตาราง Excel ตรงนี้นะคะเพื่อไปลงในเล่มของ อีบุ๊กที่เราทำใน Canva ทำไมต้องทำใน Canva เพราะว่า Canva มันออกแบบได้สวยนะคะ มี template ให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปกเป็นอะไรเนาะ หรือรวมทั้งการใส่สีใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แรกๆอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยถนัดก็จะดูยากๆนิดนึง แต่ว่าอันนี้ง่ายมากวิธีการแบบนี้ง่ายมาก แต่เราต้องใช้งานผ่านคอมนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันคลิปที่สองค่ะ